สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมเข่งสูตรโบราณนะคะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบค่ะ วิธีแต้มสีง่ายๆสีสวยค่ะ ล่อนดีไม่ติดพิมพ์แบบนี้เลยนะคะ มีสีสวยค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหนึบ หวานกำลังดีค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วต้องจัดค่ะ ทำกินก็ได้ทำไหว้ก็เป็นมงคลกับชีวิตนะคะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำขนมเข่งนะคะ สูตรดั้งเดิมเลยก็จะมีแป้งข้าวเหนียวค่ะ และแพรจะเพิ่มความหนึบไปด้วยแป้งมันนะคะ ใครจะใส่แค่แป้งข้าวเหนียวอย่างเดียวก็ได้ค่ะ น้ำตาลมะพร้าว สีเข้มสีอ่อนอยู่ กับน้ำตาลที่เราเลือกมาใช้นะคะ ว่าสีเข้มสีอ่อนมากน้อยค่ะ ใครจะใส่น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงแทนก็ได้ค่ะ ไม่ต่างกันมาก ได้เหมือนกันเลยนะคะ เกลือค่ะ เตรียมชามผสมใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งมันเพิ่มความหนึบ เกลือค่ะ คนให้เข้ากันดีก่อนนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่าด้วยค่ะ เมื่อกี้พามลืมบอกไปเนาะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลไปค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปได้เลยนะคะ ขยำให้น้ำตาลละลายดีค่ะ จากนั้นก็ให้ทยอยใส่น้ำนะคะ ทยอยใส่แล้วก็นวด ให้แป้งเนียนเข้ากันดีเลยนะคะ การที่เราทยอยใส่น้ำแล้วก็ทยอยนวดจะทำให้เข้ากันง่าย เข้ากันได้ดีมากกว่าค่ะ พอเรานวดทุกอย่างเนียนเข้ากันดีแล้วค่ะ ก็จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้นะคะ ไม่ข้นแล้วก็ไม่เหลวเกินค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของกระทงใบตองนะคะ กระทงใบตองแห้งค่ะ วันนี้เราใช้สี่กลัดนะคะ มีขายตามตลาดทั่วไปค่ะ ลองถามดูนะคะ ผ้าหรือทิชชู่ชุบน้ำมาเช็ดทำความสะอาดออกให้เกลี้ยงนะคะ เพราะว่าบางทีใบตองก็จะมี คราบฝุ่นละอองสิ่งสกปรกติดมาค่ะ เช็ดทำความสะอาดจะดีกว่าไม่เช็ดนะคะ เช็ดออกให้สะอาดให้เกลี้ยงทุกอันเลยค่ะ พอเราเช็ดทำความสะอาดใบตองเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ ทาให้ทั่วกระทงดีเลยนะคะ ขนมเข่งของเราจะได้ไม่ติดกระทงค่ะ พอเราทา น้ำมันที่กระทงเสร็จเรียบร้อยครบทุกอันแล้วนะคะ แป้งที่เรา ผสมพักไว้เมื่อกี้ค่ะ คนก่อนตักหยอดนะคะ ตักหยอดลงไปให้เต็มกระทงดีค่ะ เหลือไว้สักหน่อยก็ดีนะคะ เพราะว่าเผื่อแป้งสุก เดี๋ยวเราค่อยตัดออกได้ค่ะ เวลาขนมสุกนะคะ พอเราตักหยอดขนมเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ไปตั้งหม้อซึ้งให้น้ำร้อนน้ำเดือดแล้วยกขึ้นนึ่งได้เลยค่ะ ตั้งหม้อซึ้งพอน้ำร้อนน้ำเดือดดีค่ะ ยกขนมที่เราหยอดไว้ขึ้นนึ่งนะคะ เราจะนึ่งต่อประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกดีแล้วแต่ขนาดที่เราเลือกมาใช้นะคะ นึ่งด้วยไฟกลางค่อนไปทางอ่อนค่ะ ถ้าเกิดไฟแรงเกินขนมจะฟูจะฟ่องล้นออกจากพิมพ์ได้นะคะ เปิดดูค่ะ ขนมของเราก็สุกดีแล้วนะคะ นี่แพรนึ่งมา สามสิบ นาทีค่ะ สุกนุ่มดีแล้ว พอสุกดีก็ปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นนะคะ พอเย็นตัวเดี๋ยวเราค่อยไปแต้มจุดสีแดงตรงข้างบนหน้าขนมของเรากันค่ะ เราจะแต้มตอนนี้เลยไม่ได้นะคะ ตอนที่ร้อนๆไม่ได้ สีจะ ละลายแล้วก็เยิ้มไม่สวยค่ะ พอเรานึ่งเสร็จเรียบร้อยก็ ปิดเตายกลงนำมาพักใส่ตะแกรงพักให้เย็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดแต่งให้พอดีกับกระทงค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ก็จะได้ขนมเข่งสวยๆแบบนี้ค่ะ พอขนมเข่งของเราเริ่มเย็นตัวแล้วนะคะ เตรียม cotton bud ค่ะ สีแดง สีผสมอาหาร สีสตรอเบอรี่นะคะ ใช้ cotton bud จุ่มลงไปเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องผสมน้ำนะคะ แล้วก็นำมา จุดลงตรงขนมของเราค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้ขนมเข่งสูตรโบราณ แป้งเหนียวนุ่มหนึบหวานกำลังดีนะคะ สีสวยแบบนี้ค่ะ วิธีแต้มง่ายๆสีสวยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ใกล้ตรุษจีนแล้วต้องจัดค่ะ ขนมเข่งโบราณ ถ้าเกิดทานไม่หมดหลังจากที่ไหว้แล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นตากแดดให้แห้งชุบไข่ทอดก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ